สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบกับชั่วโมงวิชาพลศึกษานะครับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ กายบริหารประกอบดนตรีนะครับนักเรียน กายบริหารประกอบดนตรีก็ เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้ดนตรีในการประกอบนะครับนักเรียนดนตรีที่เราใช้ประกอบวันนี้ก็คือจังหวะเสียงกลองนะครับ สำหรับที่บ้านนักเรียนไม่มีกลองก็ไม่เป็นไรครับนักเรียนอาจจะใช้ไม้เคาะหรือเสียงปรบมือในการเคาะจังหวะนะครับจังหวะที่เราจะใช้ในการทำกายบริหารประกอบดนตรีนั่นก็คือจังหวะเพลงมาร์ชนะครับ จังหวะเพลงมาร์ชเนี่ยนักเรียนมันก็จะมี4ห้องนะครับ1ห้องโทษทีนะครับ1ห้องนะครับก็จะมี4จังหวะนะครับ1ห้องมี4จังหวะนะครับนั่นก็คือเสียงกลองก็จะดังตึ้งตึ้งตึ้งและก็จะหยุดนะครับ ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็หยุด ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็หยุดนะครับนี่คือจังหวะเพลงมาร์ชนะครับนักเรียนสำหรับที่บ้านถ้านักเรียนไม่มีกลองนักเรียนก็อาจจะใช้เสียงปรบมือนะครับหรือเสียงเคาะไม้หรือเสียงอะไรก็ได้นะครับเพื่อทำให้เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่านี่มันคือจังหวะเพลงมาร์ชนะครับนักเรียนสำหรับท่าที่1นะครับนั่นก็คือท่าการบริหารกล้ามเนื้อคอนะครับนักเรียน ท่าเตรียมนะครับให้นักเรียนยืนแยกเท้านะครับเท้าห่างกันนะครับเล็กน้อยให้พอดีกับช่วงหัวไหล่นะครับเสร็จแล้วมือเท้าสะเอวแบบนี้ นะจังหวะที่1นักเรียนหันหน้าไปทางซ้ายนะครับบิดไปหน้าทางซ้ายจังหวะที่2กลับสู่ท่าเตรียมนะครับ จังหวะที่3บิดหน้าไปทางขวานะครับแล้วกลับสู่ท่าเตรียม นะแล้วก็ก้มหน้านะครับ แล้วกลับสู่ท่าเตรียมแล้วเงยหน้าขึ้นแล้วกลับสู่ท่าเตรียมนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับต่อไปท่าที่2นะครับนั่นก็คือท่ากายบริหารหัวไหล่นะครับนักเรียนวิธีการปฏิบัตินะครับนักเรียนยืนท่าเตรียมเหมือนเดิมนะครับแยกเท้านะครับให้เท้านะครับอยู่พอดีกับหัวไหล่นะครับนักเรียนเสร็จแล้วเอามือเท้าสะเอวนะครับ ท่ากายบริหารหัวไหล่นั่นคือจังหวะที่1นั่นก็คือให้นักเรียนยกหัวไหล่ซ้ายขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้จังหวะที่1จังหวะที่2เอาลงครับ จังหวะที่3นะครับยกไหล่ขวาขึ้น นะครับ จังหวะที่4ลดไหล่ขวาลงนะครับจังหวะที่5 5นะครับ6เอาลงครับ7ขึ้น8เอาลงครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะครับนักเรียน เริ่มเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไปครับ อีกรอบครับ ครับต่อไปท่าที่3นะครับนั่นก็คือการบริหาร กล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างนะครับนักเรียน วิธีการฝึกนะครับเหมือนเดิมครับนักเรียนยืนกลางขานะครับเท้านะครับทั้งสองข้าง อยู่พอดีกับหัวไหล่เหมือนเดิมนะครับมือเท้าสะเอวเหมือนเดิมนะครับจังหวะที่1นะครับให้นักเรียนบิดลำตัวไปด้านซ้ายนะครับเสร็จแล้วสะบัดหน้าไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับนักเรียน อันนี้คือจังหวะที่1นะครับ จังหวะที่2กลับสู่ท่าเตรียมครับ ต่อไปจังหวะที่3นะครับให้บิดลำตัวพร้อมกับสะบัดหน้านะครับไปทางขวานะครับแบบนี้ นะครับ แล้วกลับสู่ท่าเตรียมครับ1แบบนี้นะครับนักเรียนกลับสู่ท่าเตรียม2 3ครับบิดไปทางขวานะครับแล้วกลับสู่ท่าเตรียม4ครับ1 2 3 4ครับต่อไปท่าที่4นะครับนักเรียนท่าการบริหารกล้ามเนื้อลำตัวไปด้านหน้าแล้วก็ไปด้านหลังนะครับนักเรียน ส่วนวิธีการฝึกนะครับนักเรียนยืนเหมือนเดิมครับท่าเตรียมเหมือนเดิมนะครับแยกเท้ามือนะครับมือเท้าสะเอว นักเรียนจังหวะที่1นะครับให้นักเรียนโน้มตัวไปข้างหน้าก้มตัวไปข้างหน้าครับเสร็จแล้วตามองตรงนะครับนักเรียนตามองตรงแบบนี้นะครับจังหวะที่1นะครับ จังหวะที่2กลับสู่ท่าเตรียมครับ จังหวะที่3นะครับให้นะครับแอนตัวไปด้านหลังนะครับให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแบบนี้3ครับ เสร็จแล้วกลับสู่ท่าเตรียม นะครับแบบนี้นะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ1ตามองตรงนะครับ2ช้าๆนะครับ3 4 5 6 7 8ไปอีกครั้งหนึ่งครับ1 2 3 4โอเคครับลองอีกครั้งหนึ่งครับนักเรียน ไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับต่อไปท่าที่5นะครับท่าสุดท้ายของชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะต่อ6ถึง10นะครับมีทั้งหมด10ท่าแต่วันนี้เราเอาแค่5ท่านะครับนักเรียนท่าสุดท้ายของวันนี้ก็คือท่าบริหารเอวนะครับ การยืนนะครับท่าเตรียมเหมือนเดิมครับมือเท้าสะเอวนะครับจังหวะที่1ให้นักเรียนก้มหน้าโน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ จังหวะที่1นะครับจังหวะที่2ให้เอียงนะครับเอียงตัวไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับ2จังหวะที่3นะครับ ให้เอนตัวไปด้านหลังนะครับแบบนี้3จังหวะที่4กลับสู่ท่าเตรียมครับ แบบนี้นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะครับไม่ยากครับสำหรับวันนี้นะครับถ้านักเรียนตั้งใจทำนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยปฏิบัติให้เต็มที่นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็จะมีท่ากายบริหารที่ยอดเยี่ยมและทำได้ดีนะครับนักเรียน ยังไงก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับตั้งใจนะครับแล้วอย่าลืมนะครับอัดคลิปส่งมาให้ครูนะครับอย่างน้อย1ท่านะครับเอาท่าที่เราชอบและถนัดที่สุดนะครับเพียง1ท่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครูขอไปก่อนสวัสดีครับ